เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันพระนี้ จักได้นำสารธรรมว่าด้วยเรื่องความเคารพ มาสนทนากับท่านสาธุชน ความเคารพหลักปฏิบัติในเรื่องของความเคารพนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าความเคารพนั้นเป็นเรื่องของการให้เกียรติ เป็นเรื่องของการเคารพกันยกย่องกันเชิดชูกัน เพราะถ้าหากว่าคนเราในสังคมนั้นให้เกียรติกันเคารพกันยกย่องกัน แล้วก็ปฏิบัติต่อกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยก็เชื่อแน่เหลือเกินว่า สังคมจะเกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างไม่ให้เกียรติกัน ไม่เคารพกันไม่นับถือกันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้สังคมมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข ในครั้งพุทธกาลนั้นมีสัตว์อยู่สามชนิดด้วยกัน อยู่ร่วมกันมาแบบไม่ค่อยจะสงบร่มเย็นเป็นสุขนักนั่นก็คือช้าง สองก็คือลิงและสามนกกระทา สัตว์ทั้งสามประเภทนี้อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดความเบื่อหน่ายว่าเอ๊ะเราทำอย่างไรถึงจะทำให้การอยู่ของพวกเราเนี่ยมีความสงบแล้วก็เป็นอยู่แบบบรรยากาศดี ก็เลยตั้งกติกากันว่าถามเอาละกันว่าถ้าใครเกิดมาก่อนก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่สุดคนที่เกิดมาทีหลังซึ่งถือว่ามีอาวุโสน้อยก็จะ เคารพนับถือผู้ที่เกิดมาก่อนหรือว่ามีอาวุโสมากกว่า นะก็เลยถามกันว่าเอาต้นไทรตรงนี้แหละเป็นตัวกำหนด ช้างบอกว่าพอข้าพเจ้าจำความได้เนี่ยก็จำได้ว่าต้นไทรต้นนี้มาอยู่ในระดับตัวลำตัวของช้าง แต่ลิงบอกว่าข้าพเจ้าจำความได้เนี่ย ต้นไทรต้นนี้ก็อยู่บริเวณประมาณสักสะดือของตัวเอง ซึ่งก็หมายความว่าลิงนั้นเกิดมาก่อนช้าง แต่สุดท้ายนกกระทาซึ่งเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กที่สุด บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้าพเจ้าจำได้ว่าตรงนี้ยังไม่มีต้นไทร ต้นไทรต้นนี้เป็นผลมาจากการที่ข้าพเจ้านั้นบินกินผลของต้นไทรจากที่อื่นแล้วก็มาถ่ายไว้ตรงนี้ สุดท้ายพอลิงและช้างทราบดังนี้ก็เลยยกให้นกกระทานั้นเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็ลิงเป็นพี่รองสุดท้ายช้างซึ่ง ตัวใหญ่ที่สุดแต่กลายเป็นน้องเล็กจากวันนั้นมาเนี่ยช้างก็ให้ความเคารพนับถือถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็อยู่ในโอวาทคำแนะนำพร่ำสอนของพี่ใหญ่ทั้งสองหลังจากวันนั้นมาก็ทำให้สังคมของสัตว์ทั้งสามนั้นมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขท่านสาธุชนทั้งหลายถ้าคนเราในสังคมนั้นรู้จักให้เกียรติรู้จักเคารพนับถือกันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อย แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างนี้แล้วเชื่อแน่ว่าสังคมเราจะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขชีวิตส่วนตัวของเราเองก็มีความสงบร่มเย็นเป็นสุข ขออำนวยพร